สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนหลายท่านนะครับเมนเข้ามาว่าให้สอนการปริ้นรูปไร้ขอบของกระดาษ A4 นะครับของ printer EPSON L3210 3216 นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับว่าตอนนี้เครื่องที่ผมมีอยู่ก็คือ EPSON L3210 Series นะครับของผมกับของเพื่อนๆน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือว่าพอเราเลือกแนวตั้งนะครับกระดาษ A4 ใช่ไหมฮะ มันจะมีขอบนะครับ มีขอบเนาะ มีขอบเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปดาวน์โหลด driver ตัวนี้นะครับ EPSON L382 ตัวนี้นะ ใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะเอาไว้ที่ใต้ description นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาเลื่อนลงมานะครับที่ driver นะครับ แล้วก็เราจะมาโหลดตัวนี้นะครับ driver นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ โอเค หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ก็ติดตั้งได้เลยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป กด yes นะครับ แล้วก็ set up เลย จากนั้นเราติ๊กตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าเครื่องเราจริงๆก็คือ L3210 นะ ให้ติ๊กจัดตั้งให้เป็นเครื่องปรินเตอร์หลักนะครับ ให้ติ๊กออกไปก่อนครับ จากนั้นเราก็กดโอเค ภาษาไทยนี่แหละ เห็นด้วยนะครับ โอเค ก็รอนะครับ รอสักครู่นะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ เพราะเราใช้ USB เชื่อม สองตัว ใช่ไหม ที่เชื่อมต่อนะครับ มาแล้ว หลังจากนั้นนะครับ โอ้โทษทีนะครับ จากนั้นเรามาเลือกกันเลยแล้วกัน นี้ นะครับ เรามาดูกันว่าจะเต็มไหม เต็มแล้ว เห็นไหมครับ เต็มแล้วนะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาลองกดปริ้นกันนะครับ ผมหากระดาษก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ใส่กระดาษมันไปแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมากดปริ้นกันเลยนะ ว่ามันจะเต็มแผ่นไหมโอเค กดปริ้นเลย ช่วงนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเร่งความเร็วหน่อยนะ โอเคครับก็ อันนี้นะครับ ปริ้นออกมาแล้วเนาะก็ รูปเต็มกระดาษเลยนะครับ รูปเต็มกระดาษเลยเนาะไม่มี ขอบแล้วนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำแนะนำอะไรนะครับหรือข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะทำคลิปไม่ค่อยเก่งนะครับการพูดการจาต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำคลิปอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็หลายก็แล้วก็ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ